เฮ้ย
Oh no!
ขโมยนี่นา แม่ตาครับ
อุ้ยแม่ตกใจหมดเลยพี่เมียนี่เองมีอะไรหรือเปล่าลูก
ลูกข้างบ้านที่ย้ายมาอยู่ใหม่กำลังขโมยผลไม้ที่หน้าบ้านเราอะค่ะแม่
ดูสิ อ้าวเหรอลูกแล้วบนต้นผลไม้รวมหน้าบ้านเราเนี่ยยังมีผลไม้เหลืออีกไหมลูก
ก็ยังมีเหลืออีกหลายลูกเลยครับแม่
ถ้างั้นเรารีบไปสอยกันเถอะลูก
ได้เหรอครับแม่เรารีบไปสอยมาเก็บไว้ในบ้านดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวลุงข้างบ้านจะมาขโมยของเราอีกครับ
อ่ะพี่เมียช่วยแม่สอยไปลูกไป
Yeah!
โห ผลไม้ของเราดกมากเลยอ่ะพี่เมียอยากเอาลูกสาลี่ น่ากินมากเลยครับแม่แม่เราเข้าบ้านกัน
อ่ะถ้างั้นพี่เมียไปกับแม่แป๊บหนึ่งนะครับ
ไปไหนหรอครับแม่
น้องพี่เมียตามแม่มาลูก พี่เมียกดกิ่งเลยลูก
Yeah! Oh no!
หรือว่าเขาเห็นเราขโมยผลไม้
สวัสดีครับ ผมชื่อเสือนะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่อะครับ
สวัสดีค่ะพี่ เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ตากับพี่เมียเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดๆที่นี่ละค่ะ วันนี้ตากับลูกช่วยกันเก็บผลไม้มาฝากพี่นะคะ สดๆจากต้นเลยค่ะพี่
อุ๊ยสำนึกผิดตอนนี้จะทันไหมเรา
มีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือกันนะคะ
<laughs> เออ ขอบคุณครับน้องตา น้องพี่เมียเอ่อถ้างั้นรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งต้มซุปเปอร์ขาไก่เสร็จร้อนๆเลยครับ ตักมาฝากให้น้องตาเอาไปชิมนะครับ แล้วนี่ก็ช็อกโกบอลฝากให้น้องพรีเมียร์ด้วยนะครับ น้องตาทานซุปเปอร์ขาไก่เป็นไหมครับ
ทานเป็นสิคะพี่เสือต้มซุปเปอร์ขาไก่เนี่ยของโปรดตาเลยค่ะหูน่ากินมากขอบคุณนะคะพี่เสือ
ขอบคุณครับลุงเสือ
ถ้างั้นตาขอตัวไปทานก่อนนะคะ
แม่ครับลุงเสือเขาขโมยผลไม้ต้นหน้าบ้านของเราไปครับแม่แล้วทำไมแม่ต้องเอาผลไม้ของเราไปให้ลุงเสือเพื่อนด้วยเลยครับพี่เหมียวไม่เข้าใจเลยครับ
พี่เมียครับถ้าเราอ่ะไปทวงผลไม้คืนจากบ้านลุงเสือน่ะเราอาจจะได้ผลไม้คืนหรือไม่ได้คืนก็ไม่รู้นะลูกแต่ที่แน่ๆน่ะเราต้องเสียเพื่อนบ้านไปแน่ๆแต่วันนี้ดูสิ เราได้ต้มซุปเปอร์ขาไก่กับช็อกโกบอลมาด้วยแถมเรายังมีโอกาสได้เพื่อนบ้านที่ดีในระยะยาวด้วยนะลูกการที่มีเพื่อนบ้านที่ดีนะมันเป็นความโชคดีมากๆอย่างหนึ่งเลยนะลูกเพราะว่าการที่เรามีเพื่อนบ้านไม่ดีทำให้เราปวดหัวได้ไงครับ
พี่เหมียวเข้าใจแล้วครับแม่พี่เหมียวก็ชอบมีเพื่อนบ้านที่ดีครับ
เยี่ยมมากเลยครับพี่เมียพยายามผูกมิตรแล้วก็ไม่สร้างศัตรูนะครับลูก
ครับผม
Yeah!
แล้วทุกคนล่ะครับตอนนี้มีเพื่อนบ้านที่ดีกันหรือเปล่าครับก็หนึ่งเพื่อนบ้านที่ดี
กดสองเพื่อนบ้านไม่ดี
กดสาม
มีทั้งสองแบบเลยทั้งดีและไม่ดี